สวัสดีน้องๆชาวอีสานทุกท่านด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ก็อยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการทดลองเจ้าประทัดหวีดปั้งขนาดใหญ่นะกับเจ้าหวีดปั้งเล็กนะครับน้องๆหรือว่าจรวดเล็กนั่นเองนะครับผมโอ้โห โอ้ดูนี่สิ <laughs> เป็นยังไงครับผมใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยหากใครมีไอเดียเจ๋งๆแจ๋วๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากให้พี่ทำอะไรนะฮะพี่ก็จะพยายามทำให้ทุกคนเลยนะครับผมโอเคพี่ขอทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะหลังจากนั้นเราก็จะมาหัก เจ้าประทัดจรวดเล็กออกก่อนนะจากไม้นะครับเราจะมัดรวมกันไปที่หวีดปั้งใหญ่นะครับน้องๆเพื่อจุดพร้อมกันนะครับ โอ้น่าตื่นเต้นไปเลยใช่ไหมล่ะเห็นไหมครับผมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรที่มันตื่นตาตื่นใจนะครับผมโอ้โห โอ้ดูนี่สิโอ้โห พี่ซื้อมาแค่อะไรราคาแค่สิบห้าบาทเองนะ เจ้าหวีดปั้งนี่ซื้อมาแค่สิบบาทเอง ถูกมากเลยนะ พี่ว่าจะเอาผึ้งเอาอะไรมาเล่นอยู่นะครับน้องๆโอเคชมกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ตามคำขอแล้วครับน้องๆบอกว่าขอให้พี่ทำคลิปยาวๆได้ไหมโอเคสักเจ็ดนาทีหรือแปดนาทีโอ้ยแค่นี้พี่ก็ไม่รู้ว่าคนสิเบื่อพี่หรือเปล่านะน้องๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แค่ทำแค่นี้พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเบื่อคลิปพี่หรือเปล่านะน้องๆโอเคไม่เป็นไรพี่ก็จะทำคลิปประมาณนี้แหละหกนาทีนะหรือเจ็ดนาทีกำลังดีนะครับผมโอเคหลังจากนั้นถ้าเราพร้อมแล้วเราก็จะทำการพันเจ้าเทปกาวสองหน้าติดไปกับเจ้าประทัดหวีดปั้งเลยนะโดยเราจะพันอ้อมๆนะครับน้องๆจะพันจะพันสามทบนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้พี่ด้วยนะ เออพี่เคยบอกไปแล้วนะว่าพี่จะแจกประทัดนะครับจะแจกประทัดไอ้เจ้านั่นน่ะไอ้เจ้าประทัดด้วงทมิฬนะครับผม ถ้าใคร อ่ะเดี๋ยวพี่มีกติกาให้เล่นกันแล้วกัน หากคลิป อ่าใครอยากได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ส่งไปให้อะ <laughs> ใครอยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้ครับผม ขอแค่คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่จัดให้ เม้นชื่อที่อยู่บ้านมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดส่งให้ถึงที่เลยนะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าอย่าเอาไปจุดใส่บ้านผู้ใดเด้ เด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบสามปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ อย่าเอาไปจุดใส่บ้านใครอย่าเอาไปดึกใส่ใครนะ บางคนอาจจะเบื่อแล้วพี่พูดอะไรเยอะแยะเนี่ยผมอยากดูแล้วเนี่ย โอเค พี่ก็อยากแนะนำให้น้องๆได้ดูแบบว่าเพลิดเพลินแล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็อันตรายจาก เจ้าลูกประทัดทั้งหลายแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหวีดปั้ง เจ้าประทัดลูกบอลหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างอันตรายหมดนะครับผมที่พี่เล่นอยู่นี่ก็อันตรายนะ แต่พี่ก็เล่นอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะเรารู้วิธีเล่นแล้วมันก็จะไม่อันตรายนะ แต่ว่ามันจะไปอันตรายกับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีนี่แหละ ที่พี่อยากจะบอกน้องๆให้รู้ว่าการเล่นเจ้าประทัดนี่เล่นได้แต่ต้องอยู่ในสายตาผู้ปกครองนะครับ โอเค โอ้ยมันคือติดไอ้นี่จังเลยนะ โอเคเริ่มได้แล้วนะ โอ้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับชมกันไปยาวๆครับผม หกนาที <laughs> เออ พี่ก็เหนื่อยนะทำคลิปทุกวันเลยช่วงนี้ พี่ก็อยากให้น้องๆมาติดตามพี่นั่นแหละ โอเคหลังจากที่เราพันไว้ที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราจะใช้ ผ้าเทปกาวสองหน้าปิดอีกทีนึงนะน้องๆเพื่อกันหลุดโอ้นั่นนะเห็นไหมหลุดแล้วอันนึงโอ้ยหัวโปกอีหลีวะ ไม่คือเลยนะ ปะขำเอ้ยมึงลวงให้ยังวะ โอเค โอเค เดี๋ยวขอเอามาพันเพิ่มอีกสักหนึ่งรอบนะครับผม กันหลุดกันหลุดนะ เอาเอาดึงออกมา โอเคหลังจากที่เราดึงออกมาแล้วเราก็จะมาพันอีกหนึ่งรอบนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ยาวกว่าเดิมนะ กันมันหลุดกันมันหลุด โอเคอย่าเพิ่งเบื่อพี่นะ ขอเถอะครับผม นี่เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อย หลังจากที่เราพันเสร็จแล้วเราก็จะทำการเช็คเช็คเช็คก่อนนะว่ามันอยู่หรือเปล่านะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการปักมันไปที่หอยแยกนะน้องๆที่มันอยู่ด้านหน้าของพี่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่ปักกันเลยนะ มันเหลือเศษอันนึงเราก็จะไว้ตรงนี้แหละโอเคเราไปเดินหาที่นี่เลยนี่เราจะปักมันไว้ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะจุดพร้อมกันนะดูซิว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนนะครับเมื่อประทัดหวีดปั้งกับหวีดใหญ่อยู่ด้วยกัน มันจะพุ่งขึ้นฟ้าแรงแค่ไหนนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็ฉีดถอยกล้องออกมาเลยนะน้องๆให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้ดูนั่นสิ <laughs> โอ้ใกล้ถึงเวลาจุดแล้วครับโอ้ยน่าตื่นเต้นจังเลย โอ้ โอเคพี่ไปเอาไฟแช็กแป๊บหนึ่งนะ โอเคพี่ก็ได้เอาไฟแช็กมาแล้วนะน้องๆ หลังจากนั้นเราก็จะเทสมันก่อนนี่ไฟแรงซะด้วย หลังจากนั้นเราก็สิจุดกันเลยโอ้โหดูนั่นสิควันมันขึ้นเยอะมากเลยนะถอยกันละ โอ้ดูนั่นสิ โอ้น้องๆดูนั่นสิ <laughs> โอ้มันกระเด็นมาข้างหลังนะครับโอ้โห ช็อตเด็ดมันอยู่ข้างหลังครับน้องๆ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรับชมใน slow motion กันเลย โอเคมันก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพใน slow motion มันอาจไม่ มันอาจจะไม่รุนแรงนะน้องๆแต่ว่ามันก็เท่ดีนะ <laughs> เออใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยโอเคเราไปดูซากของมันครับโอ้โห โอ้ไม่เหลือชิ้นดีเลยนะดูนั่นสิโอ้โห โอ้ดูครับโอ้โหมันเหมือนไก่ย่างเลยนะน้องๆมันดำปี๋มาเลยนะโอเคจบคลิปนี้แล้วพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย